การเข้าจับกุมตัวประธานาธิบดีเวเนซุเอลานะครับมันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังที่น่าสนใจนอกจากคำกล่าวอ้างที่ทางทรัมป์ทางประธานาธิบดีของสหรัฐเนี่ยมีการให้เหตุผลคือเรื่องของการ เกี่ยวกับกระบวนการค้ายาเสพติด แล้วก็เรื่องของความสั่นคลอนภายในของเวเนซุเอลาเองแต่วันนี้เนี่ยมันมีความชัดเจนขึ้นนะครับนอกจากเรื่องของการที่จะต้องการน้ำมันแล้วแล้วก็ต้องการแร่ธาตุหรือว่าทรัพยากรที่สำคัญที่อยู่ในเวเนซุเอลาจำนวนมากนะครับซึ่งอันนี้คือเหตุผลหลักที่ทรัมป์เนี่ยมีการส่งกองกำลังพิเศษเข้าไป ยึดอำนาจและจับกุมตัวมาดูโรนะครับซึ่งเป็นประธานาธิบดีของเวเนซุเอลาและ ภรรยาของเขานะครับส่งตัวไปที่นิวยอร์กแล้วแล้วก็มีการตั้งข้อหาเรื่องของการค้ายาเสพติดแล้วก็อีกหลายๆข้อหา นอกจากนั้นเองการจับกุมตัวนิโคลัสประธานาธิบดีของเวเนซุเอลาก็ยังส่งผลกระทบ สั่นสะเทือนไปถึงชาติมหาอำนาจอย่างจีนอีกด้วย เพราะ ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ทูตพิเศษของจีนเข้าพบกับ นิโคลัสเนี่ยนะครับทรัมป์ก็รู้พิกัด การที่ นิโคลัสพบกับทูตจีนทำให้กองกำลังพิเศษของสหรัฐเนี่ยรู้พิกัด แล้วก็บุกเข้าไปจับหลังจากที่ทูตจีนเนี่ยออกมาไม่กี่ชั่วโมงอันนี้เป็นสิ่งที่ไฮไลท์ที่น่าสนใจเหมือนกันเพราะ ตอนนี้ก็ต้องจับตาดูว่านานาชาติหลายๆประเทศเนี่ยจะมีการออกมาเอ่อเขาเรียกว่า call out หรือมีมาตรการตอบโต้ใดๆบ้างเพราะทรัมป์ประกาศนะครับว่าเขาจะบริหารเวเนซุเอลาจนกว่าจะถึงช่วงเปลี่ยนผ่านที่เหมาะสมรวมไปถึงจะมีการส่งบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เป็นบริษัทผลิตน้ำมันของสหรัฐเข้าไปบริหารจัดการ น้ำมันที่มีอยู่เป็นจำนวนมากในเวเนซุเอลาถ้าเราย้อนไปตั้งแต่สามมกราคมเนี่ยนะครับเวเนซุเอลาเกิดความโกลาหลขึ้นครับเพราะมีการโจมตีทางอากาศแล้วก็โจมตีในหลายจุดคือเกิดเหตุระเบิดขึ้นนะครับก็แน่นอนครับมันเป็นการโจมตีขนาดใหญ่นะในเวเนซุเอลาซึ่งก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ช็อกโลกแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันในมุมมองของยุทธวิธีในการดำเนินการจับกุมเพราะถือว่าเป็น mission complete หรือประสบความสำเร็จมาก มีการเข้าจับกุมตัวนิโคลัส มาดูโรและภรรยาได้สำเร็จนะก็นำตัวทั้งคู่เนี่ยขึ้นเฮลิคอปเตอร์และเรือรบ ยู เอส เอส อิโวจิมะเพื่อส่งตัวไปยังนิวยอร์กสหรัฐดำเนินคดีในข้อหาเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดและก่อการร้ายรวมถึงข้อหาอื่นๆนี่ครับซึ่งมีการประกาศโดยโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐแล้วก็ทีมงานไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมแล้วก็ผบ.ของ ซี ไอ เอ เนี่ยนะครับ สหรัฐอเมริกาจะเข้ามาบริหารประเทศเวเนซุเอลาชั่วคราวครับจนกว่าจะสามารถเปลี่ยนผ่านอำนาจได้อย่างปลอดภัยเหมาะสมและรอบคอบเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสุญญากาศทางอำนาจที่นำไปสู่ความไม่มั่นคง โดยทรัมป์เองมีการระบุนะครับบอกว่าเราไม่อยากเสี่ยงให้คนอื่นเข้ามาครอบครองเวเนซุเอลาโดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของชาวเวเนซุเอลา สหรัฐจะมีบทบาทอย่างเข้มแข็งในอุตสาหกรรมน้ำมันของเวเนซุเอลารวมถึงการนำน้ำมันที่ยึดได้มาขายเพื่อชดเชยค่าใช้จ่ายและบริษัทน้ำมันสหรัฐจะเข้าไปลงทุนฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐาน นอกจากนี้ทรัมป์ยังยืนยันนะครับว่าไม่เคยติดต่อกับนางมาเรียคอรินามาชาโดผู้นำฝ่ายค้านและผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ทรัมป์เนี่ยเคยยื่น choice หรือทางออกให้กับมาดูโรให้ยอมมอบตัวแต่เขากลับปฏิเสธ นี่ครับก็แน่นอนว่าเป็นปฏิบัติการที่ ไม่มีการสูญเสียกำลังพลนะแม้จะมีทหารสหรัฐบางส่วนเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากการตอบโต้ก็ดี พาเมราบอนดีอัยการสูงสุดของสหรัฐนะครับมีการประกาศบอกว่า นิโคลัสเนี่ยและภรรยาเนี่ยถูกตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการในเขตทางตอนใต้ของนิวยอร์กสี่ข้อหาหลักๆก็คือสมคบคิดก่อการร้ายค้ายาเสพติด ครอบครองอาวุธปืนอาวุธปืนกลและอุปกรณ์ทำลายล้างสมคบคิดนำเข้าโคเคนแล้วก็สมคบคิดครอบครองอาวุธและอุปกรณ์ดังกล่าวเพื่อต่อต้านสหรัฐอเมริกาซึ่งทั้งนิโคลัสและภรรยาเนี่ยจะต้องเผชิญกับกระบวนการยุติธรรมของอเมริกาอย่างเต็มรูปแบบบนแผ่นดินและในศาลของอเมริกานี่ นอกจากนี้เองนะครับสิ่งที่น่าสนใจอย่างที่ผมบอกว่า ในมุมมองของการจับประธานาธิบดีเวเนซุเอลาเนี่ยเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนทรัมป์ก็เปิดปฏิบัติการในการยิงปืนนัดเดียวแล้วก็ได้นกหลายตัว นะแน่นอนว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศนอกจากเรื่องของการทูตแล้วแต่เรื่องของความมั่นคงเองก็น่าสนใจครับเพราะระบบป้องกันภัยทางอากาศที่จีนเนี่ย support เวเนซุเอลาถูกอเมริกาถูกสหรัฐหรือกองกำลังพิเศษเนี่ยทำลายจนสิ้น ใช้การไม่ได้ครับเพราะถูกทำลายหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการบุกเข้าไปจับกุมตัว ประธานาธิบดีอันนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนแล้วก็เหยียบหน้าจีนอย่างจังเหมือนกันต้องบอกแบบนี้เพจคัดข่าวเนี่ยครับเขาออกมาเปิดเผยเบื้องหลังความจริงนะครับการจากกรณีอเมริกาเนี่ยบุกถล่มเวเนซุเอลาจับนิโคลัสมาดูโรมันไม่ใช่แค่เรื่องของน้ำมัน มันยังเป็นเรื่องที่ใหญ่ไปกว่านั้นในสิ่งที่ทรัมป์เองเขาต้องการมันเหมือนเป็นการตัดลมหายใจมังกรนี่และอาจจะเชื่อมโยงไปถึงสงครามไต้หวันเขาว่ากันอย่างนี้นะครับนี่ครับมีการวิเคราะห์กันว่าการที่ทรัมป์สั่งจับนิโคลัสมันไม่ใช่แค่เรื่องยาเสพติดหรือประชาธิปไตยแต่มันเป็นหมากใหญ่กว่านั้นเพราะมันมีการตัดท่อน้ำเลี้ยงของจีนก่อนวันไฟลุกในช่องแคบไต้หวัน ถ้ามีการถอดรหัสเนี่ยก็คือสงครามสมัยใหม่เนี่ยมันไม่ได้มีการยิงก่อน แต่เป็นการตัดพลังงาน ในการเมืองระดับมหาอำนาจนะครับมันไม่มีเหตุคำว่าบังเอิญ และจุดอ่อนที่สุดของจีนในวันนี้มันไม่ใช่เรื่องของทหาร แล้วก็ไม่ใช่ขีปนาวุธเพราะเขามีเต็มไปแล้ว แต่สิ่งที่เขาขาดแคลนอย่างหนักคือน้ำมันครับ จีนจำจำเป็นต้องนำเข้าน้ำมันอย่างมหาศาลกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านเส้นทางเดินเรือที่สหรัฐคุมเกมได้ ถ้าวันนี้เกิดสงครามกับไต้หวันจริงเนี่ยมีการวิเคราะห์กันว่าวอชิงตันอาจไม่เปิดศึกชนตรง แต่จะเลือกปิดวาล์วของโลก อย่างเวเนซุเอลาแทน ซึ่งมีน้ำมันมหาศาล นะครับ แล้วก็เนี่ยครับก็บอกว่าการที่มาดูโรถูกจับเนี่ยนะคือเวเนซุเอลาเนี่ยคือแหล่งสำรองแหล่งสำรองน้ำมันที่จีนมั่นใจว่าอเมริกาไม่กล้าแตะแต่วันนี้จบแล้วครับ มาดูโรกลายเป็นเบี้ยอันตรายไปแล้วนะเพราะเขาเนี่ยเป็นคนกลางของดีลลับระหว่างจีนกับเวเนซุเอลาเพราะจีนเนี่ยปล่อยกู้เงินหลายหมื่นล้านดอลลาร์เวเนซุเอลาส่งน้ำมันชดเชยหนี้เป็นดีลระยะยาวที่ช่วยให้จีนเนี่ยอุ่นใจในเรื่องของพลังงานแต่มาดูโรถูกจับเนี่ยสัญญาทั้งหมดก็แขวนอยู่กลางอากาศเงินจีนอาจกลายเป็นหนี้ศูนย์น้ำมันหนักที่โรงกลั่นจีนต้องใช้ก็หายวับไปถ้าสหรัฐเปิดทางให้บริษัทน้ำมันอเมริกาเข้าไปแทนนั่นหมายถึงว่าทรัพยากรอันดับหนึ่งของโลกถูกเปลี่ยนมือแล้ว นี่ครับ คือจะมีการวิเคราะห์กันว่า ถ้าสมมุติวันนี้มันเกิดศึกไต้หวันเรื่องของจีนเนี่ยแล้วสหรัฐเขาปิดทะเลเนี่ยคุมเวเนซุเอลาได้เนี่ยจีนก็จะเหลืออะไรอ่ะท่อก๊าซจากรัสเซียไม่พอครับสต็อกสำรองใช้ได้ไม่นานกองทัพเคลื่อนย้ายยากครับถ้าไม่มีน้ำมันไม่มีพลังงานเนี่ยสงครามเนี่ยไม่ได้แพ้ที่สนามรบแต่แพ้ตั้งแต่ท่าเรือและโรงกลั่นน้ำมัน นี่ครับมันคงไม่ใช่การจับผู้นำเผด็จการอย่างนิโคลัส มาดูโรเฉยๆแต่มันเป็นการจัดกระดานพลังงานโลกใหม่ และเวเนซุเอลาก็คงจะไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายแต่เป็นเครื่องมือบีบจีนด้วย นี่น่าสนใจนะครับอันนี้คือฉากทัศน์หลังที่เอามาเล่าสู่กันฟังหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีฉากทัศน์ที่ใหญ่กว่านี้เพราะทรัมป์เองก็คงจะมีอะไรอยู่ในหัวเยอะ เรื่องนี้เป็นโมเดล แล้วเขาก็เหมือนจะมีความชอบธรรมในเวเนซุเอลาครับเกิดในส่วนหนึ่งของเมืองเวเนซุเอลาก็เกิดการเฉลิมฉลองหลังจากที่มาดูโรเนี่ยถูกจับ แต่ในมุมหนึ่งก็มีการประท้วงกันเกิดขึ้นและเขายังขู่นะครับว่า ในอนาคตอาจจะมีการส่งกองกำลังทหารเข้าไปในเวเนซุเอลาถ้าเกิดมีความวุ่นวาย อีกส่วนหนึ่งคือต้องจับตาว่าใครจะขึ้นมาเป็นผู้นำคนต่อไป ที่ทรัมป์และสหรัฐเนี่ยไว้วางใจในการที่จะคุม คลังน้ำมันหรือวาล์วของโลกครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสาร สาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ